คุณเลือกที่จะเชื่อก่อนใช่ หรือคิดว่าใช่ก่อนเชื่อ เราอยากจะชวนให้คุณดูก่อนตัดสินใจ วิทยาตาสว่าง
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเฟิร์นวันนี้พี่ฟิสนะครับมีสินค้าใหม่มานำเสนอนั่นคือ
สวัสดีค่ะ อะไรเอ่ยอะไร
wristband จากเกาหลี <laughs> มีประจุไฟฟ้าลบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีสารที่เขาเรียกว่าเจอร์มาเนียมนะครับ ใส่แล้วเนี่ย โอ้โห ยืดหยุ่นได้ดี ก่อนใส่เนี่ย เอี้ยวตัวได้นิดเดียวเองหลังจากนั้นนะใส่ไปปุ๊บ
โอ้ ยอด
เอี้ยวตัวได้แบบ โอ้โห สุดยอดมากเลย
ถามจริงๆนะคะนี่ข้อมูลนี่จำมาหรือว่าคิดกันเองอะ
<laughs> พนักงานขายล้วนๆเลย เท่านั้นยังไม่พอนะยังมีอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งเขาเรียกว่าอุปกรณ์ที่สำหรับเสริมเท้า
ทำไม
อุปกรณ์จัดรูปเท้า
เติมเท้าอย่างเงี้ย
บางคนเนี่ยเท้าเอียงไม่เท่ากัน
อืม
ตอนแรกเลยนะ กดนิดเดียวก็ล้มแล้วอะพอใส่ปุ๊บ
ทำไม
กดยังไงก็ไม่ล้ม ตัดสินใจว่าจะซื้อแล้วแต่มันแพงเวอร์ เออตั้งห้าหกพันเนี่ย
เพราะอะไร อ้าว
เออ
พี่ฟีคิดว่าพี่ฟีแน่แล้วเหรอของน้อง
เอาไปได้อะไรมา
นี่เหรียญกำลังฮิตมาจากโทรทัศน์ดาวเทียมเลยเก็บก่อนของดีทำมาจากภูเขาไฟ
เออ โอ้โห
ช่วยกักเก็บพลังงานในร่างกาย
อือหือ
เออใครที่ว่าอ่อนแออ่อนแอนะพอใส่เหรียญนะก็จะแข็งแรงร่างกายก็จะสมดุลขึ้นมาทันทีรู้หรือเปล่าโรคต่างๆนะแค่แขวนเหรียญก็รักษาหายหมดเลยใส่เหรียญเข้าไปยืนท่ากระต่ายขาเดียวพอกดแขนลงไปอ่ะไม่ล้ม
โอ้โห อือหือ เออ เออ เฮ้ย
กดเงี้ยไม่ล้มเลยเออหนูก็เลยจัดมาเลยหนึ่งอัน
เออ เดี๋ยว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 ทำไมที่แกพูดแต่ที่ฉันไปดูนี่มันคล้ายกันมากเลย ของคนละอย่างเลยนะเว้ย หรือว่าเราสองคนนี้จะโดนหลอกหรือเปล่าวะ
เออถามคุณลุง
เออ ไปถามกูรูให้รู้กันดีกว่า เราสองคนโดนหลอกหรือเปล่าครับอาจารย์
<laughs> โดนหลอกแล้วล่ะครับ จริงๆ สินค้าพวกนี้มันเป็นสินค้าหลอกลวงครับเขาเรียกว่าสินค้า pseudoscience เป็นสินค้าที่เป็นเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยมาหลอกลวงหากินกับพวกเรา ชอบบอกว่ามันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์อย่างนั้นอย่างนี้สาธิตที่เราดูแล้วรู้สึกว่ามันน่าเชื่อถือนะ เราก็เลยรู้สึกอยากซื้อตาม
ครับ
หรือบางทีก็ไปเอาคนดัง เอาคนที่หน้าตาน่าเชื่อถือในสังคมเนี่ยครับมาสาธิตที่เราดูอีก มาพูดให้เราเชื่ออีก เราก็เลยถือว่ามันต้องใช้ได้จริง ๆ อย่างเรื่องพวกเหรียญพวกนี้ที่บอกว่าทำให้เกิดร่างกายเนี่ยสมดุลดีขึ้น
โอ้
หรือว่าพวก wristband ที่บอกว่าทำให้ร่างกายเนี่ยยืดหยุ่นดีขึ้นน่ะความจริงมันเป็นแค่การเล่นกับเรื่องต่างๆของร่างกายเรา เช่นเรื่องของจุดศูนย์ถ่วงของร่างกาย หรือว่า center of gravity นั่นเอง เดี๋ยวเราไปสาธิตกันเลยดีกว่า แล้วลองดูซิว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
ดีครับอาจารย์
ให้น้องเฟิร์นนะครับกางแขนออกครับเหมือนที่เคยทดสอบเลยนะครับยกขาขึ้นครับนะครับ ผมจะลองทำการกดแขนน้องเฟิร์นนะครับ เหมือนกับบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีของอยู่นะครับ ลองกดนะครับปุ๊บ
เฮ้ย
อ่าจะเห็นว่าเวลาผมกดนะครับ ผมก็มีการดึงไปข้างๆด้วยฉะนั้นเฟิร์นก็จะล้มลงโดยง่ายนะครับ
จานโหดเนี่ย
พอผมให้แขวนเหรียญเข้าไปนะครับโอ้ใจเย็นครับใจเย็นโอ้ครับ
โอ้ยเล่นของมากเลยนะแกเนี่ย
อ่าทีนี้ผมก็จะทำการกดนะครับแต่ผมจะแก้เป็นการกดเข้าหาตัวฉะนั้นผมกดเข้าไปยังไงครับก็ไม่ทำให้เฟิร์นล้มได้เลยครับ จะเห็นไหมครับอันนี้เป็นการเล่นกับจุดศูนย์ถ่วงร่างกายนะครับอ่าครับลองเอาออกครับ
โอ้ย สุดยอด
หนูก็ล้มมาสิอาจารย์
ลองดูลองดู
ลองท่าเดิมนะครับนะตอนนี้เราไม่มีเหรียญก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าผมกดแล้วผมดันเข้าหาตัว
เอ๊ะ
จะเห็นว่าเฟิร์นก็ไม่ล้มเหมือนเดิมครับ
โอ้ยไม่ล้มละพี่ฟี
ทั้งที่ดูดูแล้วเนี่ยก็เหมือนกับเป็นปาฏิหาริย์นะครับแต่ความจริงแล้วก็คือมันใช้อะไรไม่ได้เลยครับก็ถูกหลอกเหมือนเดิมนะครับ
โอ้โหเห็นป่ะเฟิร์นเอ้ยกลับไปกินฟางมานี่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 ของของพี่นี่
ไม่
พวก wristband พวกนี้มันก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยครับเป็นของหลอกลวงเหมือนกันครับคุณฟิชก็ลองทำท่าครับอ่าครับ
ครับ อ๋อเหมือนเหมือนกับที่ตอนสาธิตไปซื้อของเลยอะครับ
มันที่ทดสอบครับผมครับจะลองหมุนไปนะครับดูว่ายืดหยุ่นแค่ไหน
ครับ
ก็จะเห็นว่าคุณฟิชหยุ่นประมาณนี้นะครับโดยปกตินะครับจะลองให้คุณฟิชลองใส่
อืม
wristband ดูนะครับว่าสามารถจะยืดหยุ่นได้มากกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวหนู mark จุดให้
อืม
โอเคครับหมุนไปนะครับตึ๊ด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 โอ้โหเห็นไหมครับไปได้มากกว่าของเดิมอีกตั้งเยอะครับนะครับแต่นี่ไม่ใช่พลังของ wristband เลยครับถ้าเกิด
เอาเหรอครับ
คุณฟิชลองถอดออกดูครับ
เอาผมลองถอดดูครับ
แล้วลองหมุนใหม่ทีครับ
อืม
ก็จะเห็นว่าก็ไปได้ไกลอยู่เช่นกันเหมือนเดิมนะครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยครับเป็นผลจากการที่ร่างกายเราเนี่ยครับ
ยืดหยุ่นมากขึ้น
สามารถจะพัฒนาได้มากขึ้นครับ
โอ้ยนี่มันแบบว่าเกือบสามร้อยหกสิบองศา
โอ้เพราะฉะนั้นสินค้าทั้งสองอย่างก็เป็นของหลอกลวงทั้งคู่เลยครับ
อาจารย์แล้วมันจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าแขวนเหรียญมันทำให้หายจากโรคนู้นโรคนี้ทุกโรคเลยอ่ะอาจารย์
ไม่ไม่จริงหรอกครับของพวกนี้เป็นอุปทานของเราไปเองแต่ว่าจะเป็นพลังแม่เหล็กต่างๆในนี้มันก็ไม่ได้มีอยู่จริงหรอกครับมีผลการทดสอบแล้วนะครับจากอาจารย์ของภาควิชาฟิสิกส์นะครับคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หาดใหญ่นะครับว่าไอหินที่ว่าเนี่ยครับนึกว่าเป็นหินจากแร่ภูเขาไฟนะครับความจริงมันเป็นแร่กัมมันตภาพรังสี
อ่า
ครับ
มันมีทั้งไอโซโทปของยูเรเนียมของทอเรียมซึ่งอันตรายมากเราสามารถใช้เครื่องวัดกัมมันตภาพรังสีไกเกอร์เคาน์เตอร์เนี่ยมาวัดแล้วจะเห็นค่าตัวเลขขึ้นเลยครับว่ามันมีค่าสูงกว่าหินในธรรมชาติมากนักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอามาแขวนเนี่ยนอกจากจะไม่ช่วยอะไรแล้วนะครับยังเป็นการทำให้รังสีแผ่เข้าไปในร่างกายอาจจะเป็นอันตรายต่อ
โอ้
ดี เอ็น เอ ต่อร่างกายของเราเองได้นะครับ
โอ้โหเลิกเลิกเลิกใส่เลยครับเลิกแขวนเลิกใส่ดีกว่าถือว่าเสียค่าโง่ไปนิดนิดหน่อยหน่อย
ไม่คงไม่แขวนแล้วเหรียญเอาน่ากลัว
ถูกแล้วครับ
โง่ตามพี่ฟีดอ่ะ
เอาเถอะ
โอ้ยต้องขอขอบคุณอาจารย์เจน
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มากเลย
ครับ
ครับ
นะคะที่ทำให้พวกเราสองคนตาสว่างค่ะอาจารย์
ครับผม
เห็นไหมคะว่าสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่นะคะต้องพิสูจน์ก่อนว่าสิ่งที่ใช่นั่นคืออะไรก่อนที่จะเชื่อสิ่งนั้นค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วที่สำคัญนะครับสติมาปัญญาเกิดแต่ถ้าไม่อยากให้สติเตลิดต้องเปิดดูวิทยาตาสว่า
วิทยาตาสว่าง
ง วันหลังอย่างโง่อีกนะแก
ก็โง่ตามพี่ฟีดแหละ
ใส่แล้วนะครับแข็งแรงสุดสุนถวย
อาจารย์หลอกอ่ะ
พอพอเยอะแกเยอะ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 แล้วเปิดเยอะอ้าวมันมองอย่างงี้โดนหลอก